รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ดาวินชีในวันนี้ เราจะมาสนุกกันต่อกับ 2 แชมป์ที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด และจะเป็นใครที่คว้าชัยในครั้งนี้ไปได้ ไปติดตามชมกันต่อเลย
มี2พยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา
มีคน steal ไว้นะครับ
พี่เอกนะครับ
เอ้า
และน้องนายกดแล้วเหมือนกันนะฮะน้องนายตอบว่า
จังหวัดครับ
จังหวัดนะครับผม ถูกต้องครับ
มาผม
เราชอบเล่นใหญ่อย่างเงี้ยเรื่อยนะเขานายใจแป้วหมดเลยเนี่ย
อยากให้น้องตื่นเต้นตลอดเวลา
แจ็ค
ไหนไม่ยังไงคะ
ภาพแรกนะฮะคือเขากำลังจัดกระเป๋าอยู่ครับส่วนภาพที่2คือรูปของวังนะฮะจัดวังผวนเป็น
จังหวัดยัง จังหวัด
ถูกต้อง ทำให้น้องนายนะครับได้คะแนนข้อนี้ไป 4,000 คะแนน คะแนนกลับมาสูสีอีกแล้วนะครับเป็น 7,000 ต่อ 9,000 คะแนนนะครับและน้องคิมจะเป็นคนเรียกคะแนนในข้อนี้ครับน้องคิมเรียกกี่คะแนนดี
7,000
4,000
4,000 ไปเลย
7,000 โห
4,000 นะฮะ
ใจเด็ดใจเด็ด
เป็นพี่นะเอา 7,000 เลยคิมรู้แล้วรู้รอด
โอเคข้อนี้ตรงกลางนะครับอยู่ที่ 8,000 คะแนนนะครับผม
ครับ
ใครได้ข้อนี้นะครับผมโอ้โหคะแนนนี่เรียกว่าเข้าใกล้ชัยชนะไปเลยนะครับผม
คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ 8,000 เลยนะครับ
ทางบ้านดูให้ดีทีมซีลดูให้ดีนะครับผม
8,000
8,000 บาทนะฮะกับรหัสภาพที่มี3พยางค์ครับ3พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา อุ้ย กดแล้วนะฮะและตอบว่า
ฟังไม่ขึ้นครับ
ฟังไม่ขึ้นนะครับ ถูกต้องครับ
โอ้ เห็นป่ะ เห็นไหมถ้าบอกว่า 7,000 เข้ารอบแล้วเคม แต่ถ้าเกิดแพ้ก็ตกอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นผู้แข่งขันของเรา โอเคภาพแรกก็คือฟัง
ครับ
ภาพที่2ก็ตามรูปเลยนะครับเขากำลังขึ้นบันไดแต่ว่ากากบาททิ้งก็คือไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
นะฮะฟังไม่ขึ้นนะครับน้องคิมครับนำไปแล้ว 13,000 คะแนน
โอ้โห
ส่วนนายมี 3,000 นะครับวางแผนให้ดีครับ 3,000 นี้ครับข้อนี้แบ่งเล่นหรือจะใส่หมดยังไงดี
หันไปถามได้ครับ
เอาสองไปก่อนน้องเชื่อพี่
ฟัง นี่
สองไปก่อน
สองครับสอง
พี่นัตตี้ว่าไงพี่นัตตี้
สองไปก่อนพี่เชียร์อยู่จ้ะ
เฮ้ย
ข้อนี้น้องนายนะครับผมเรียกมาที่ 2,000 คะแนนนะฮะตรงกลางอยู่ที่ 4,000 คะแนนครับ กับรหัสภาพที่มี 2 พยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา มีคนซีลนะครับ พี่เอนะครับ
อุ้ย
และคิมกดแล้วนะฮะคิม
อู้ตายคิม
ตอบว่า
เกียงแรงแกงเลียงครับ
เกียงแรงแกงเรียงถูกต้อง เป็นคำผวนนะครับผมภาพแรกก็คือเกียงนะครับผมเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับภาพที่2เนี่ยรถแรงมากเกียงแรงผวน
ครับผม
แกงเลียง
เป็นแกงเลียง นะครับผม
ครับ
เคยกินไหมคะ
4,000 คะแนนนี้ครับไปอยู่ที่น้องคิม โอ้โหคะแนนเรียกว่าน้องคิมเกือบจะเข้าป้ายแล้วนะฮะแต่ต้องมาดูว่าน้องนายจะเหนียวแค่ไหนนะครับผมน้องนายเหลือ
ตายแล้ว
1,000 นะฮะข้อนี้ต้องใส่ตรงกลางลงมาเท่าที่มีนะครับตรงกลางข้อนี้อยู่ที่ 2,000 คะแนน และน้องนายต้องตอบให้ถูกนะครับเพื่ออยู่ต่อครับกับรหัสภาพที่มี2พยางค์ครับ2พยางค์รหัสภาพมา มีคนซีลครับ คิมกดแล้วนะครับและคิมถ้าตอบถูกผ่านเข้ารอบไปเลยตอบว่า
ทิ้งท้ายครับ
ทิ้งท้ายนะครับผม ทิ้งท้าย ถูกต้องครับ
เดี๋ยวครับผมเมื่อกี้พี่เจแปนเชียร์อยู่ไม่ใช่เหรอ
อะไรฮะอะไร
คุณเจแปนคุณเชียร์น้องนายนี่เป็นไง
อะไรนะ
เป็นไง
ผมอุตส่าห์ว่าจะยอมน้องแต่ว่าพอพี่เจแปนเชียร์ผมบอกว่าต้องชนะให้ได้ครับ
ผมถามนิดนึงใครชื่อนาย ใคร โทรเพื่อนคิมก็ เอ้ย
นาย
คิมจำแปนไม่ได้เหรอวะ
มีอะไรอยากพูดกับเจแปนบ้าง
พี่มา แข่งกับผมสักข้อไหมครับ
อ้าว เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
เอาลงไปเลย
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมเฉลยก่อนนะฮะเฉลยภาพนี้นะครับว่าทำไมถึงเป็นทิ้งท้ายนะครับภาพแรกเนี่ยผู้ชายคนนี้นะฮะเขาทิ้งผู้หญิงคนนี้ไปนะครับส่วนภาพหลังครับเป็นท้ายรถอีซูซุนะครับก็เลยเป็นทิ้งท้าย ขอเชิญคุณเจแปนครับ ลงมาด้านล่าง
หัวหน้าผมกำลังจะโดนแล้ว
ผมมั่นใจในตัวลูกน้อง ทีมผมมากครับเห็นมันบ้าๆอย่างเงี้ยมันก็ประสาทเสื่อมเหมือนกัน
เอางี้
เชื่อพี่เอง
ลงมาแปลลงมาแต่ผมมีข้อแม้ ถ้าคุณแพ้น้องนายน้องผม คุณโดนลงโทษผมจะทำอะไรคุณก็ได้ไป
เอางี้นะฮะเราขอส่งคิมไปก่อนนะครับตอนนี้คิมเข้าไปรอยรอบ4คนแล้วนะฮะเข้ารอบไปเลย
เอาให้ชนะ เอาให้ชนะ
คิมเชียร์ใครครับ
เชียร์นายครับ
เชียร์นายนะฮะ คุณเจแปน
ครับ
ถ้าคุณแพ้นะครับผมนอกจากไอ้แจ็คจะสั่งให้คุณทำอะไรก็ได้ ไหว้น้องนาย บอกว่า ไหว้น้องนายแล้วบอกว่า
พี่
ขอโทษ แค่นี้
ผม
ครับผม
เป็นพี่เขา
ครับผม
ผมเป็นลูกผู้ชาย
ฮะ
ถ้าผมแพ้
ครับผม
ผมก็ยอมที่จะขอโทษเขา
ครับผม
ที่สบประมาทน้องเขา
ครับผม
ไหว้แล้วขอโทษเขาด้วยนะ
ครับ
ลองนี่ลองซ้อมนี่
ลองซ้อมลองที่ลอง
เดี๋ยวจำไม่ได้อีกไหว้แล้ว ลองซ้อมก่อนเดี๋ยวภาพมันไม่ได้พูดตาม น้องนาย พูดนี่นี่พูดนี่นี่ น้องนาย
น้องนาย
พี่เจแปนขอโทษครับ
พี่เจแปนขอโทษครับ
กราบน้องไปกราบ เดี๋ยวอย่างนี้นะ
อันนี้ซ้อม
อันนี้ซ้อมนะ
อันนี้ซ้อมนะ
แจ็ค ผมไปเผาบ้านคุณหรือเปล่า
มาดูนะฮะ กับคำถามรหัสภาพข้อพิเศษนะครับผม มาดูกันว่าใครจะชนะในข้อนี้นะ กับรหัสภาพที่มี2พยางค์ครับ2พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา
และรหัสภาพนี้จะถอดลงเป็นคำว่าอะไรช่วงหน้าเรากลับมาสนุกกันต่อครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
2 พยางค์ครับ2 พยางค์ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว4 วิ 4 วิ
ตอบใส่หน้าตอบใส่หน้าเจแปน
4 วิ และนายตอบว่า
กดขี่ครับ
กดขี่นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
อ่ะเจแปน
ยอมไหม
แพ้แล้วเว้ย
ยอมไหม
ไหว้ก่อนเลยมึง
เอาทีละดอกทีละดอก รีบๆไหว้
เอาอะไรก่อน
ไหว้เดี๋ยวลงโทษผมต่อไหว้ครับทำตาม
เราขอโทษที่เราลืมนายบอกงี้
เออ
แล้วเนี่ยกล้องจับอยู่เนี่ย
ถ้าไหว้ช้ามีเพิ่มนะ
น้องนายครับ
ครับ
พี่ขอโทษน้องที่พี่ได้ล่วงเกิน ทั้ง กายกรรม วจีกรรม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มโนกรรม
เฮ้ย
กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ก่อกับท่าน
นี่ นี่นี่
ขอ
มึงจะลาบวชเหรอ
เดี๋ยว
มึงจะลาตาย
ถ้ามันลาบวชเราเป็นคนจัดอีเวนต์เราจะจ้างใครมางานอีเวนต์
นี่ไง มา
ผมไปฟรีเลยงานนะ
ผมต้องขอโทษเขาไง
ขอโทษแล้ว
เอาสิ
เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่มี
ไหว้
ไหว้
สิ
พี่ขอโทษครับ
ไม่เป็นไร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 
ไหวไหวไหว แล้วคุณอ่ะไม่ได้แค่ท้าเขาท้าผมด้วยอ่ะคุณบอยกับพี่ก้องเชิญระบายได้เลยนะครับ
โอ้โหคุณแจ๊ค
เฮ้ย
ในฐานะที่คุณเป็นเพื่อนเขาคุณจัดเต็ม
จะเต็มในแกม
ผมดูอยู่เฉยๆดีกว่า
ผมบอกนะเพื่อนผมนะถ้าเป็นสาวเพศสองแล้วโอ้ฮาตาย เล่นไป ไอ้พรุ่งนี้กี่โมงแล้วเฮ้ย
มันเลย
เอามันเลย
มันเลย
คุยกับตากล้องไงมันได้ภาพเปล่าได้ภาพเปล่า ไม่ได้อะที คู่ต่อไปใครมาแข่งวะ กล้องจับแคบดิ จับแคบดิทิ้วลง
ถ้ายังไม่ได้นะ ตากล้อง
แคบ
มันแคบไป
แคบไปดี แคบไปดีแคบไปดีแคบไปดี
เฮ้ยเขาอยากดัง
หน้าผมแดงเป็นแกงพะแนงแล้วเนี่ย
อย่าเดี๋ยวคนดูดราม่าเดี๋ยวคนดูโกรธ โอเคโอเค ลบแล้ว
จบ ขอบคุณมาก ขอบคุณว่ะขอบคุณจริงๆขอบคุณ แม่รักจริงๆเลย แหม มีเพื่อนดีอะ รักอะ อะไรกล้องจับไม่ได้เหรอโอ๊ยตายแล้วเอาใหม่5 4 3 2โอ๊ยรักมากเลย รักมากเลย รักอ่ะ
โอเคนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะขอเสียงปรบมือให้น้องเจแปนด้วย ครับ นะฮะ ตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วนะครับ2คู่ของรอบ8คนนะครับผมเฮ้ยเป็นใครวะ
เขินเวลาออกทีวีหน้าแดงเลย
ดูดีนะเนี่ยโอเคพี่ก้องครับแรนดอมไปเลยครับผม
ค่ะ
มาไม่ต้องเธอ
ขออนุญาตนะคะ
ทำไม
ไม่ใช่กล้องตัวจริงเอาแว่นมาให้ฉันนี่
อะไรพวก
เธอไปเป็นแจ็คฉันไปเป็นเธอเอง
แล้วคุณจะมองเห็นเหรอ
อยู่ข้างกันอยู่ข้างกันอยู่ข้างกัน
อยู่ข้างกัน
แรนดอมแรนดอมแบบพี่ก้อง
คุณบอยส่งมาให้กล้องเลยค่ะ คุณบอยส่งมา เลยค่ะ
คุณก้องครับ
ค่ะ
เป็นหน้าที่ของคุณแล้วครับแรนดอมไปเลยครับผม
โอ้โหได้ดิบอยเดี๋ยวไปอีเวนต์กับพี่พี่จัดการให้เลย คุณผู้ชมขา
โทษนี่ กล่องก็ไม่เป็นปากกระโห้
คุณผู้ชมไม่เสียเวลาแรนดอมเลยค่ะ
อ้าวมาแล้ว
โอเค คุณอิ่มนะครับคุณอิ่มนะฮะซึ่งรอบแรกนี้แบบว่าโอ้โหฟอร์มแบบว่าร้อนแรงเก่งมากๆนะ
คุณอิม
ครับ
ครับผม
random เลยไหมคะ
แรนดอมต่อเลยครับผม
งั้นคุณผู้ชมคะ random ค่ะ
โอ้โห
โอเค
ตายแล้ว
พี่บอยนะครับผมซึ่ง
คุณหมอ
จ
ใจแข็ง
ไม่ต้องกลัวมาเดี๋ยวพี่รับมาช่วย
นถึงป่านนี้พี่บอยก็ยังซิลไม่ได้นะฮะแต่มาดูว่าพี่บอยเนี่ยจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้หรือเปล่านะครับสองท่านด้านล่างเลย
คู่ที่ 3 เป็นการเจอกันระหว่างแชมป์อิมพยาบาลและแชมป์บอยวินมอเตอร์ไซค์มาชมกันต่อครับว่าจะเป็นใครที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับ
เริ่มต้นนะครับ คุณอิมและคุณบอยนะครับจะมีคะแนนสะสมนะฮะคนละ 10,000 คะแนนครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ 2,000 คะแนน คุณอิมนะครับคุณบอยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสมาธิดีๆนะฮะรหัสภาพนี้ครับมีทั้งหมด 1 พยางค์ครับ 1 พยางค์เท่านั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมาครับ กดแล้วนะครับพี่บอยนะครับและพี่บอยตอบว่า
เตาครับ
เตานะครับผมถูกต้องครับ4 วิเท่านั้นนะครับผมภาพแรกคือเข่าครับผมแต่ภาพที่2นะฮะคือไม่เอาขา เหลือสระเอตัวเดียวนะครับมาบวกกับตานะฮะกลายเป็นเต้านะครับผม 4,000 คะแนนแรกครับคุณบอยได้ไป
เก่งเก่งคนคิดภาพนี่มันเก่งจริงเนาะ
ขึ้นนำไปก่อนนะฮะที่ 12,000 คะแนนนะครับผมตอนนี้มี 8,000 คุณอิ่มเรียกเท่าไรดี
3,000 ค่ะ
3,000
3,000 คะแนนนะครับ ข้อนี้ตรงกลางครับอยู่ที่ 6,000 คะแนนนะครับหรือ 6,000 บาทนะฮะหากมีคนซิลได้นะครับทั้งบ้านนะครับก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับดูให้ดีนะครับ 6,000 บาทอาจจะเป็นของคุณก็ได้กับรหัสภาพนี้ครับที่มี2 พยางค์2 พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา
และรหัสภาพนี้จะถอดออกมาเป็นคำว่าอะไรและใครที่จะชิงคะแนนนี้ไปได้กันนั้นช่วงหน้าเรากลับมาสนุกกันต่อครับ สนับสนุนโดยโอวันติน ลอรีเอะซูเปอร์อัลตร้าสลิมคู่
กับรหัสภาพนี้ครับที่มี2 พยางค์2 พยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา มีคนซิลนะครับ คุณอิ่มนะครับ กดแล้วนะฮะ และคุณอิ่มตอบว่า
ขวนขวาย
ขวนขวายนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เฉลยกันก่อนนะครับภาพแรกนะฮะมือเป็นเลือดนะครับแล้วก็มีแมวอยู่ด้านหลังแสดงว่าโดนแมวข่วน นะฮะไม่เอาพี่เอกก็คือไม่เอาไม้เอกนะฮะเหลือขวนนะครับผมบวกนะฮะวงไว้ก็คือเท้าข้างขวานะครับบวกยอยักษ์เป็นขวายนะครับเพราะนั้นเฉลยจึงเป็นขวนขวายนะครับผม 6,000 คะแนนนี้ครับอยู่ที่คุณเอม เพิ่มเติมเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับผมความจริงแล้วนะครับข้อนี้นะฮะคำว่าขวนขวายถ้าจะอ่านให้ถูกต้องจริงๆ แบบตามหลักเลยนะฮะต้องอ่านว่า
ครับ
ขนขวายนะครับผม
อ๋อตามหลัก
ขวนคือเป็นคำควบกล้ำนะฮะ คือเป็นขอวอโอนอขน
เออ
ไม่ใช่ขวนนะฮะ
คือตามมัจจนานุกรมเนี่ยคือ
พจนา
พจนานุกรม
เออ เขาเขียนว่าอะไรนะ
ความจริงก็คือเขียนอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ายังมีหลายคนที่ยังอ่านผิดอยู่แต่ว่าข้อนี้คุณอิ่มถือว่าถอดรหัสได้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ออกเสียงได้ใกล้เคียงนะฮะก็เลยยกผลประโยชน์ให้เป็นถูกต้องไปนะครับผม
เออนะครับ นะครับ
โอเค
แต่คนก็จะออกเสียงอย่างนั้นจริงๆอ่ะพี่บอยถูกไหมล่ะ
ฮะถูกต้องความจริงแล้วก็คืออ่านเวลาเขียนขอวนอก็อ่านขวนเหมือนชวนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า
ครับ
ขวน
ถูกต้องจริงต้องอ่านว่า ขวน ออกเสียงยากนิดนึง เข้าใจไหมฮะขนแบบไม่ใช่เป็นสระอัวนะฮะเป็นสระโอเหมือนขวนนะครับผม
ขวนขวาย
นะฮะเป็นคำควบกล้ำใช่ครับผม
ขวนขวาย
ถูกต้องนะฮะ งงนิดนึงนะครับ
ไม่งงครับรู้เรื่องคอยขนขวาย
ใช่ฮะเรามีการให้ความรู้เล็กน้อย
ดีค่ะโอ
ดีมากครับคุณบอย
้
นะครับผมโอเคนะฮะตอนนี้คุณอิ่มนะฮะคะแนนนำอยู่ที่ 11,000 ต่อ 9,000 คะแนนนะครับและข้อต่อไปนะฮะ พี่บอยจะเป็นคนเรียกคะแนนบ้างนะครับผมข้อนี้พี่บอยเรียกที่กี่คะแนนดี 3,000 คะแนน
3,000
3,000 คะแนนนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงกลางจะอยู่ที่ 6,000 คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มี 2 พยางค์ครับ ถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพ มา พี่บอยกดแล้วนะครับและพี่บอยตอบว่า
ยีดินยินดีครับ
ถูกต้อง
มีช็อตนิดหน่อย
มีช็อตไปเล็กน้อยนะฮะภาพแรกเขากำลังยีผมอยู่นะครับภาพที่2คือดินยีดินผวนเป็น
ยินดี
ถูกต้องนะฮะพี่บอยนะครับตอนนี้ ขึ้นนำนะฮะไปที่ 12,000 คะแนน กลับมาเป็นที่คุณอิ่มบ้างนะครับคุณอิ่มจะเป็นคนเรียกคะแนนในข้อนี้นะครับมี 8,000 เรียกเท่าไหร่ดี 4,000 ไปเลย นี่ 4,000 ไปเลยนะฮะใจถึงนะครับผมข้อนี้
4,000
จับมือหน่อย ยินดีด้วย
เวลา 4,000 จะเดินมาจับมือทุกคนเลยเหรอ
ราคานี่คือราคาที่ต้องเดินมาจับมือ
อ๋อใช้ได้ใช้ได้
แล้วถ้าเกิด
5,000 อย่างอื่น 6,000 อีกแบบหนึ่งถ้า 10,000 กับฟูลคอร์ส
เราทำอาชีพอะไรเนี่ย
โอเคเพราะฉะนั้นข้อที่ตรงกลางนะครับอยู่ที่ 8,000 คะแนนนะครับ หรืออาจจะกลายเป็น 8,000 บาทก็ได้นะครับทางบ้านกับทีมซิลดูให้ดีนะครับผม รหัสภาพนี้มี 3 พยางค์ครับ 3 พยางค์ครับพร้อมแล้วรหัสภาพมาครับ
แม่น่าเสียดายมากครับคู่นี้กำลังสู้กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวแต่เวลาของเราหมดลงซะแล้วล่ะครับเอาไว้วันพรุ่งนี้เรามาชมคู่นี้กันต่อครับว่าจะเป็นใครที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเอาไว้กลับมาลุ้นกันต่อในวันพรุ่งนี้เวลา 5 โมงเย็นเช่นเคยวันนี้ดาวินชีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ